บรรยากาศตลาดวารินนะคะ ได้เลยค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนขายของสดขายปลาขายผัก ปลานะคะ
พี่น้องจ๋านี่ ไปซื้อห้างเผิงมาจ้ะพี่น้องนี่ กินสดๆเลยจ้ะ อืม พี่น้องนี่ห้างเผิง กินสดก็ได้จ้ะเอาไป ปิ้งก็ได้เอาไปนึ่งก็ได้จ้ะ กินสดก็ได้ อืม รสชาติมันสิคล้ายๆไข่มดแดงพี่น้อง แบบ มันๆ อืม ตอนนี้กำลังหารถออกอยู่จ้ะ หารถคิว อืมที่ฟ้าดินพี่มูลพี่น้อง กำลังอยู่ นั่งรถไป เข้าไปในหมู่บ้านจ้ะ ห่างจาก ห่างจากวารินก็ประมาณ สิบหกกิโลจ้ะหมู่บ้านเนาะ อาจสินั่ง รถ สองแถวจ้ะ รถบัสมันบ่มีตอนเช้ามีแต่รถสองแถวพี่น้อง จ้ะนี่มากินนำกันพี่น้องห้างเผิงพี่น้องนี่ อืม ยืนกินพี่น้อง หารถจ้ะ อืมนี่กับแม่
จะลองชิมดูนะคะ พอกินได้ค่ะ
รสชาติมันสิคือไข่มดแดงอะพี่น้องแต่ว่ามันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเพิ่นมันก็แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง อืม บ่ค่อยสดปานใดถ้าสดสิแซ่บกว่านี้อีกจ้ะ ห้างเผิงจ้ะ
เดี๋ยวจะถ่ายรถบัสให้ดูนะคะ มันเรียกว่ารถอะไรนะสองแถว
สองแถว
สองแถวนะคะ ไม่ใช่รถบัส นี่ค่ะรถสองแถว เราจะไปคัน อุบลพิบูลนะคะ คันนี้ค่ะ คันกลางเลยค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งรถอยู่บนสองแถวนะคะ
จะนั่งรถเข้าหมู่บ้านจ้ะ จะนั่งรถเข้าไปในหมู่บ้านสิบหกกิโลจ้ะ
เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่หมู่บ้านเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ฝนตกรินๆนะคะ อากาศดี ถึงแล้วนะคะบ้านท่าช้างค่ะ อันนี้ทางเข้าทางเข้าหมู่บ้านนะคะ เดินเข้าไปกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ บ้านเราค่ะ เห็นแม่ไหมคะ อันนี้ลุงค่ะ ลุงหนิง